เรารู้แล้วว่าเราเป็น
อีอาอะไรกัน
เป็นไร
ไม่เป็นผู้หญิง
เฮ้ย อันนี้ใครเอาเข้ามา
มีเชอรี่ด้วย
เลยเหรอ
เมื่อกี้ป่ะเขาออกตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
อ๋อ เมื่อเช้าพี่เอามาด้วย
จริงเหรอเขาให้เอาเข้ามาปะพี่
ไม่รู้อ่ะ
เป็นบ้าไปแล้วนั่งยิ้มทั้งวันอย่างนี้
ดีมาก
อะไร
ยิ้มเพราะใคร
ไม่น่าถาม แต่งหน้าสวยอ่ะชอบอ่ะ
นี่
ถ้าไม่แต่งหน้า
ก็สวย
อะไรจ๊ะ
แตกต่างกันไป
กลิ่นอายใช่ปะ
ใช่
ดีอ่ะอยากแต่งหน้าเป็น
เดี๋ยว เชอรี่หมดแล้วเหรอ
เราชอบเชอรี่ยังหมด
ยาว
เฮ้ย อะไรสตรอเบอรี่จิ้มน้ำปลาหวานเนี่ยนะ
อร่อยอย่างพี่เหรอ
นี่พี่ทำเองปะ
ไม่ครับ
เขาไม่แต่งหน้าให้เหรอ
แต่งเองหมด
พี่ปีทำเองหมดเลยดูก็รู้เนี่ย
ครับอันนี้ค่ะ
สวยเนาะ
อันนี้เสื้อผ้าเขา
สปริงฟิลปะ
เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อเช้าเนี่ย
ถ้าเสื้อผ้าพี่คงอลังกว่านี้นะ
ตอนแรกพี่ใส่สีขาว
แล้วชุดชุดที่พี่ใส่มาวันคอน
มา
เออโคตรอลังอ่ะชุดพี่ปะ
พี่ปะไม่ชุดที่ชุดชุดที่นั่นไงแก๊งพวกเราเนี่ยแหละ
อะไรนะ
เอาเหรอ
เออ
อ๋อคิดว่าชุดพี่เอง
ไม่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 
อลังการดี
ก็งงอยู่ว่าทำไมพี่เป็นอย่างนั้น
ทีมแต่งตัวเราใช่ปะ costume ใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่ทีมเราเนี่ยแหละเขาเตรียมให้
ดีอ่ะ
ของขวัญข้าว สวยดีของขวัญข้าว
ฮะ ของขวัญข้าว
ยี่ห้อยี่ห้อ
อ๋อ
อะไรนะ
น่าจะเป็นสปอนเซอร์ข้าวขวัญข้าว
ขวัญข้าว
อ๋อ แพง
เขาให้เลยปะ
เฮ้ยบ้าเหรอโหถ้าให้ของทุกวีคนี่
ตลก
ไอจูนจูนเป็นไงบ้างจูนเหมือนเดิมปะ
ฟินเลยจ้า ผอมลงลงไปตั้งสี่โล
ดูไม่ออกเลยอะแต่ว่า
แต่เออแต่ดูไม่ออก
แต่ดูไม่ออก
มันผอมลงเยอะนะมันแบบอุ้ยมันเครียดมากมันลดความอ้วนมันกินแต่น้ำเต้าหู้อ่ะ
เครียดอะไรอะ
เครียดไงแบบ
เครียดว่าต้องลดใช่ปะ
ไม่คือตอนแรกมันลดแล้วมันไม่กินอะไรเลยเว้ยแล้วแบบกลายเป็นพอแบบกลับมากินนิดนึงมันก็อ้วนขึ้นพี่ก็บอกว่าอย่าไปลดอย่างนี้ถ้าลดลดแบบไม่กินกินแต่น้ำเต้าหู้
มันเครียดแหละ
พอกินปุ๊บมัน
อย่างเงี้ย
แล้วมันเครียดอะไรอ่ะ
จะบุบ
ก็เครียดพอพอกินขึ้นมานิดนึงมันก็ขึ้นไง แล้วก็แบบนอยเรื่องช่วงนี้คือนอยเรื่องความอ้วนมากที่แบบอย่าไปคิดมาก
หนักอ่ะ
เบนก็น้อยแต่เบนก็ยังกินอยู่
อ้าวจริงเหรอมันน้อยเหรอ
มันก็นิดนึงอ่ะแบบว่า ทำกินอะไรที่ชอบแบบบางทีไลน์มาหาพี่บอกว่าปลาต้มอ้วนไหมพี่หรืออะไรเงี้ยมาถามอ่ะเออโอ้ยไม่น่าเชื่อ
เยอะอ่ะ
ลดเอ้ยแต่ลดไปเยอะมาก
กินยาดีกว่า
บอกให้น้องออกกำลังกาย
ไปเข้าคอร์สลดความอ้วน
บ้าไม่ต้อง
ไอ้นั่น
อะไรกันเนี่ย
อ๋อ
ดีป่าวะพี่
ช่วงนี้มันจริงพี่เคยไปมาแล้วมันได้แค่ช่วงระยะแบบ
ทำไม
ช่วงที่ไป
ใช่แล้วมันแพงมันไม่
ใช่ปะพอหยุดก็คือ
ใช่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
คือเป็นคนที่แบบ
ลดเองดีกว่า
กินยังไงก็อ้วนอะเข้าใจปะกินน้อย
กินเยอะนี่
กินน้อยก็อ้วนกินเยอะก็อ้วน
ไม่จริงถ้ากินน้อยก็ผอมชัวร์กินเยอะ
อุ้ยไม่กินเยอะ
วันนั้นเห็นนะลอดช่องนั่งกินกันใหญ่เลยนะ
อะไรก็ช่องที่เรากินกันวันนั้น
เออรู้นั่งดูอยู่อยากกินมากเลยอ่ะ
อร่อยเวอร์
อร่อยมาก
คือไปซื้อกินกันดี
วันนั้น เออ
เอออยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
กลายเป็นอยู่ข้างนอกนี่ก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรกินอย่างนั้นนะรู้ป่ะ
อ๋อขี้เกียจอยู่แต่บ้าน
ก็เห็นในบ้านแล้วก็แบบอุ๊ยแอนนามาอีกแล้วอยากกินสรุปก็ไม่ได้ไปกินนะแถวบ้านก็ไม่ได้ไปกิน
บ้านมันอยู่แถวบ้านเราเลยนะพี่
ใช่แต่พี่ก็ไม่ได้ไปกินแต่อยากกินมาก
เดี๋ยวค่อยกินพร้อมกันเออนี่นัดกันแล้วว่าออกไป